มาพบกันอีกครั้งครับในแนวทางฮานอย VIP นะครับประจำวันพฤหัสที่ 2 กุมภาพันธ์นะครับ ก็เมื่อวานฮานอย VIP เดสมอเร่นะครับอุตส่าห์เปิดประเดิมมาแตก 3 ตัว หลังจากนั้นมาก็ค่อยๆทยอยหายไป <laughs> นะครับสองรอบหลังสุดนี่ไม่มานะมั้ยอ๋อมาอ๋อเมื่อวานก่อนหลุดเมื่อวานหลุดเมื่อวานก่อนเห็น 5 มาอ๋อขออภัยครับ ก็มาเด่นมาวันเว้นวันครับมาวันเว้นวันเลย นะครับ แล้วก็ หลังจากเบิ้ลหามมา 2-3 รอบติดเมื่อวานนี้ไม่เบิ้ลไม่หามนะครับ ฮานอยปกติเมื่อวานฮานอย VIP ออก 43995 ครับวันนี้เด่นสุด 9 ครับ ถ้าชอบเลขที่ผมวางตามนะครับไม่ชอบผ่านแล้วกันครับเด่นสุด 9 ครับ29วันนี้สังเกตดูดี9เกือบหมดแล้วนะพูดถึงเนี่ย 29 49 79 29 49 79 25 27 45ครับผม มา2เข้าไปครับ3ตัวครับ2 2 9 2 9 9 2 4 9 2 7 9 2 2 5 2 5 5 2 2 7 2 7 7แล้วก็2 4 5นะครับ สำหรับฮานอย VIP 1 ทุ่มครึ่งมาลุ้นผลกันครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับยังไงก็พิจารณาดีๆก่อนตามครับสวัสดีครับ